รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนด การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับสู่รายการ Greenfarm variety กันอีกเช่นเคยนะคะ ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แห่งนี้ค่ะ วันนี้เดินทางมาที่ตำบลบางขนุนอำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีค่ะ วันนี้จะพาไปรู้จักและเข้าไป insight กับสวนที่ได้ชื่อว่าเป็นสวนเก่าแก่ที่มีฐานอาชีพในการผลิตไม้ประดับ แหล่งสำคัญของจังหวัดนนทบุรี ภายใต้ชื่อ สวนอัมพรไม้มงคลและไม้ด่างค่ะ ไปรู้จักกับเธอด้วยกันเลยค่ะ
รายการ Greenfarm variety ช่วง Inside Farm
ค่ะท่านผู้ชมคะขออนุญาตแนะนำเลยค่ะ แขกรับเชิญที่เปิดโอกาสให้รายการของเราเข้ามา insight ในวันนี้ค่ะ พี่อัมพรจุ้ยบางค่ะ สวัสดีค่ะพี่อัมพรคะ
ค่ะสวัสดีนะคะ
พี่อัมพรคะสมัยก่อนที่หน่อยเคยมาถ่ายเรื่องราวของคนปลูกไม้ประดับเนี่ย เวลาเขาพูดถึงสวนของคนที่นามสกุลจุ้ยบางเนี่ยนะเขาจะเรียกอัมพรอัมพันธ์อัมพรอัมพันธ์อัมพรคือชื่อพี่อัมพรนี่แหละ
ค่ะใช่
ส่วนอัมพันธ์คือ
สามีค่ะ
พี่อัมพันธ์นั่นเอง ถือว่าเขาเป็นรุ่นเก่าในวงการเลยนะ
รุ่นเก่า
โอ้ต้องขอแสดงความเสียใจย้อนหลังนะคะที่ถ้าพี่เขาอยู่เนี่ย
ค่ะ
เชื่อว่าโหธุรกิจต้นไม้ของพี่อัมพรนี่คงจะแบบบิ๊กยิ่งกว่านี้อีกนะ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะ
เขาผสมพันธุ์เองได้ค่ะ
เนาะ
แล้วก็เอามาฟอกในแลบได้
ฟอกเอง ในแลบเนาะ
ในแลบได้ เขาทำได้
คนลุกนึกแล้ว
เขาทำได้ยังเสียดายเนี่ยเขาเสียไป
เนาะ เสียดาย 10 กว่าปีได้ไหมคะ
14 ปีแล้วค่ะ 14 ปีแล้วเขาเสียไปตั้งแต่ปี
14 ปีนะ
50 นะคะ
ค่ะแต่ถือว่าเป็นบุคคลยุคแรกๆที่สนใจในการพัฒนาพวกไม้ที่มันเป็นตระกูลพวกไม้ในร่มอ่ะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่สมัยนั้น
ตอนนั้นทำพวกฟิโลเยอะ
โอ้โหยุคนั้นนะใครทำฟิโลนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วเนาะ
ค่ะ ฟิโลทำเยอะ
ว่ามา จริงๆแล้วจุดกำเนิดของการทำสวนทำธุรกิจไม้ประดับเนี่ยพี่อมพรเริ่มก่อนหรือพี่อำพันธ์เริ่มก่อนหรือใครเป็นใครพี่อำพันธ์ก่อน
พี่อำพันธ์ค่ะพี่อำพันธ์ค่ะ
นะคะ
ตัวพี่เองอ่ะเป็นครู
อ๋อ
สอนหนังสืออยู่ที่คลองเตยอะค่ะ
จ้ะแต่เป็นคนบ้านเดียวกัน
ตอน คนบ้านเดียวกันชาวสวนเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะฟิโลต้นแรกแห่งการทำธุรกิจคือ
ค่ะ พวกมูนไลท์
โอ
พวก Moonlight Black Cardinal
้ จำได้ไหมตอนนั้นที่เราภูมิใจมากเลยตอนที่พี่อำพันธ์เขาผสมไอ้พวกฟิโลได้เนี่ยจำมันได้ไหมตัวนั้นมันคืออะไรฟิโลตัวไหน
ก็ไอ้ตัวนี้แหละค่ะ ตัวที่มันเป็นไอ้พวก
ที่เป็น Moonlight Cardinal เนี่ยแหละนะใช่ไหม
Moonlight กับ Black Cardinal เนี่ยพวกเนี้ย
ค่ะเพราะว่าพวกนี้พอผสมแล้วเนี่ยมันก็จะมีความหลากของใบไม่เหมือนกันหรอก
ก็ คือมันออกฝักมา
ค่ะ
ออกฝักมาแกก็ใช้วิธีการแบบเอาตัวผู้ผสมกับตัวเมียไปรูดกันอะไปรูดดอก
อืม ใช่ใช่ใช
แล้วก็บางทีก็แกก็เก็บ
่
ดอกที่มันเป็นตัวผู้อะ
มัน อ่า
ใส่ตู้เย็นไว้
จ้ะ
ใช่ไหมคะใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็เวลาที่ตัวเมียมันบานออกมา
อ่า
แกก็เอาเชื้อที่แกใส่ตู้เย็นไว้อะ
ค่ะ ค่ะ
มารูดมาทำอย่างเงี้ยมันก็
ค่ะ
ขึ้นมาเป็นต้นใหม่
พี่พรวันนี้นะคะถามว่าได้สืบสานในเรื่องของการผลิต สรรหาและเขาเรียกว่าขยายผลของต้นไม้ต่างๆมันเริ่มที่เราจะต่อยอดจากยุคของพี่อำพันธ์ยังไง
ค่ะ หลังจากที่แกเสียไปแล้วอะนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็ว่าคิดว่าเอ๊ะเราจะอยู่ตรงบ้านตรงเนี้ย คนไม่ค่อยเข้าใช่ไหมคะคนไม่เข้าเราจะทำไงดีก็ไปลัดเลาะที่สวนจตุจักรอะค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
ไปหาแผงก็เริ่มแล้วได้ร้านแผงตรงนั้นอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนั่นก็คือที่อยู่บริเวณสวนจตุจักรที่เรียกว่าประตู 3
ค่ะ ประตู 3ซอย
โครงการ
18ซอย25
อ๋อ เวลาหน่อยแวะไป
แล้วก็ขายเรื่อยมา
วันตลาดขายส่งต้องวันอังคารด้วยนะมะ
อังคารพุธพฤหัส3 วันค่ะ
โอ้ อยู่3 วันเลยเหรอคะ
ค่ะแต่พี่ไม่ได้อยู่วันพฤหัสค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่พฤหัสเนี่ยเหมือนเขาไม่ซื้อไม้แพงอ่ะ
เขา
ก็คือเขาวันที่เขาจะมาคือวันอังคารอ่ะ
วันแรกวันแรก
วันอังคารเนี่ยจะมาหาซื้อของที่เจ้าของสวน
แปลกและใหม่ <laughs> นักช็อปต้นไม้ที่จตุจักรคงจะจับจุดได้แล้วนะคะว่าอยากได้ของดีต้องไปวันไหนอยากเจอของดีจากสวนที่เป็นของที่เขาต้องคัด
เอาไม้ดีๆไป ค่ะของใหม่
นะคะ
ค่ะ
ต้องไปวันไหนบางทีบางคนไม่รู้ว่าไปช็อปต้นไม้เนี่ยต้องไปวันไหนบางคนจะไปวันสุดท้ายจะไปเลหลังอะไรอย่างเงี้ย
อาไม่ได้ของดีแล้ว
นะคะ
ของดีหมด
ค่ะ นะคะ
<chuckles>
แล้ววันนี้ถือว่าได้เปิดแล้วนะตลาดจตุจักร
ค่ะ
จตุจักรเขาก็เปิดให้เขาเรียกว่าผู้ผลิตและผู้จำหน่ายเนี่ยเข้าไปออกตัวสินค้าต้นไม้ของตัวเองกันแล้วและหลายคนที่อยากเห็นว่าชื่อเสียงของสวนอัมพรไม้มงคลไม้ด่างนั้น ไฮไลท์ที่ดิฉันเข้ามาเจาะลึกถึงพื้นที่การผลิตของเธอที่บางขนุนนนทบุรีแห่งนี้ มีของที่แบบ ตื่นตาตื่นใจอะไร ต้องตามดูในช่วงต่อไปห้ามพลาดเลยนะคะแล้วคุณจะเห็นความตื่นตาตื่นใจแบบที่ดิฉันไปแอบส่องมาแล้วค่ะร่วมสนับสนุนโดยปุ๋ยไข่มุกบลูเม็ดสีฟ้าตราเรือใบไข่มุกละลายดีละลายไวต้องปุ๋ยไข่มุกบลู